สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมทั้งผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ มหาลาภมังกรเงิน พระครูสังเหรียญบูชาครูเหรียญมังกรทองแดงนี่ซุปเปอร์นะ พ่อเตี้ยพ่อแจ๋ มังกรเงินบล็อกแตกบูชาครูนะครับ แล้วก็สันติบาลอะไรพวกเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของชนวนมวลสารที่เฮียกิมให้มา ก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ที่กำลังรวบรวมอยู่ เราจะนำไปทำพิธีพลีหล่อหลอม เพื่อเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของหลวงพ่อ เมื่อคืนกับเมื่อเช้าก็ได้ชี้แจงไปแล้ว คือจริงๆอ่ะผมตั้งไว้ที่เพจให้การสั่งจองตอนนั้นเปิดเหรียญ รูปหล่อเงินกับรูปหล่อทองคำอ่ะ29 องค์ ก็มีจำนวนคนจองประมาณสัก20 องค์ละก็ยังพอเหลือไม่เป็นไร แต่เงินเนี่ย ตั้งใจจะจัดสร้าง 499 ปรากฏว่า ทุกคนเนี่ยเข้ามาหลายช่องทางมาทางไลน์มาทาง Messenger มาทาง inbox มาทางนี้ทางนั้นเยอะแยะไปหมด2 วันก่อนผมก็รวมเลยว่า ประมาณการเท่าไหร่ ปรากฏว่ายอดจองทะลุไป600นะครับ หย่อนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยตายห่า มันเกินจำนวนสั่งเกินจำนวนจัดสร้างนะครับ ก็โทรกลับไปหาผู้ที่จองตามหลังมาว่าพี่ ผมต้องขอโทษด้วยนะ ยอดมันเต็ม ผมจะโอนเงินคืนให้ เขาไม่ยอม เขาบอกว่าก็ผมโอนไปแล้ว ผมก็ส่งข้อความส่ง inbox ไปแล้ว คืนผมได้ไง เอางานงอกนะครับ คือ โดยการแก้ตัวก็ จัดตอนแรกตั้งใจไว้นะ ตัวล่างเนี่ยจะเป็นตัวย่อยจะจัดเป็นกล่องกล่องละ100 องค์ แล้วก็มีลุ้นเนื้อเงินลุ้นอะไรไปอย่างเงี้ย โดยเนื้อเงินในกล่องลุ้นเนี่ยก็จะไซส์นี้แหละไซส์นี้นะครับ แต่เงินจอง999จะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องตามน้ำหนักทองไปเพราะทองมัน13 กรัมมันต้องโตขึ้นนะครับ ถ้าเราจะเอาไซส์นี้มันก็ดูจะรังแกกันเกินไป 50,000 นะก็เลยทำไซส์ใหญ่13 กรัม ส่วนไซส์เนี่ยตั้งใจจะมาจัดกล่อง ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเราจัดกล่องไม่ได้แล้ว <coughs> นะครับ เราก็เลยมาทำเป็นชุดกรรมการ5เนื้อ โดยมีเงินเล็กเนี่ยนะครับ เงินเล็กเนี่ยนะครับ1 องค์ นวะ1 องค์ เหล็กน้ำพี1 องค์ เนื้อบอล1 องค์ เนื้อทองชนวน1 องค์คือ5 องค์ 5 องค์นี่บอกตรงๆเลยนะ ถูกอย่างขี้โคลนเลย999 บาท รวมทั้งค่าจัดส่งอีก100คือชุดหนึ่งมี5 องค์999ไม่มีใครเขาทำหรอกครับ เพราะเงินมันก็ต้องพันกว่าอยู่แล้วนะครับ <coughs> เรากะจะสมนาคุณให้เบาบางตรงนั้นลงไป แต่โอ้โห ทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมเมนต์ทั้งอะไรที่เข้ามา <coughs> ไม่ยอม ยังไงก็ต้องเอาให้ได้ ผมก็เลยคุยกันว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะ499ก็เพิ่มเป็น599จำนวนมันเพิ่มขึ้นมาอีก100องค์มันไม่เยอะแล้วก็ห้ามสั่งจองใหม่คือ ตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้ผมไม่รับจองใหม่เลยสำหรับเนื้อเงินไม่รับเลยนะเพราะผมรับไม่ได้แล้วถ้ารับมาชิบหายเลยไม่รู้จะเอาที่ไหนมาให้ เพิ่มไปอีก100ก็คือตามจำนวนผู้ที่เกินมานะครับหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจดีนะครับเพราะจำนวนมวลสารเราเนี่ยมันทีเด็ดเลยและยังมีอีกมากระฆังเก่าเอ่ย จำนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งทางวัดมอบให้ทั้งหลายๆฝ่ายมอบมาเนี่ยยังอีกเยอะนะครับยังอีกเยอะเพราะฉะนั้นก็เลย แม่ต้องกราบขอไปเลยเจตนาผมไม่ชอบทำเกินอยู่แล้วทีนี้เรา ตอนที่เราเปิดจองเราเปิดตามสั่งจองเราคิดว่าอย่างนี้ทีนี้พอใกล้ๆวันที่เราเห็นว่าเอ้ยมันไป400แล้วเว้ยอ่ะ เอาจบกันที่499แล้วกันปรากฏว่าพอมารวมยอดเช็คแล้วมันเกิน แล้วขอคืนเงินก็ไม่ได้ไม่ยอมใครก็ไม่เอาขนาดบอกเนี่ยชุดใหม่ผมเอามาเป็น5 องค์พันเนี่ยนะก็คือคุณไม่ได้เงินใหญ่คุณก็ได้เงินย่อมไปนิดนึงคือ3 เซนกับ2 เซนครึ่งมันไม่ได้ต่างกันมากนะ ขออภัยโบไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ ยังไงผมจองแล้วโอนเงินแล้วผมต้องได้พระ มาก็มีทางเดียวครับทางออกทางเดียวที่หรูที่สุดแล้ว ก็เพิ่มไปอีก100 องค์ให้ได้ตามจำนวนผู้จองไปเพราะฉะนั้นคนที่จะจองใหม่นับตั้งแต่นาทีนี้วันนี้ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับไม่มีสิทธิ์คุณต้องไปจองเนื้อล่างสถานเดียวเลยส่วนทองคำยังได้ 7-8 องค์ยังพอมีนะครับนอกนั้นเนื้อเงินฝันสลาย นะครับถ้าคุณจะซื้อกันคุณก็ไปซื้อต่อจากกันเราแล้วกันเพราะผมก็ขอซื้อก็ไม่มีใครขายอีกเหมือนกันเอา ทีนี้ครับวันเนี้ยนะครับก็จะ ประชุมกันเรื่องวันเวลานะครับผมจะได้ไปกราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ พระมหาสุรศักดิ์หลวงพ่อติ๋ววัดมณีชลขันธ์หรือว่าอีกหลายๆรูปอยากจะ9 รูปตั้งใจไว้นะครับ มวลสารดีวิธีต้องเข้มขลังนะครับทำในพระอุโบสถวัดบ้านด่านนะครับพิธีน่าจะอยู่ในเดือนมีนาเพราะเราบูชาครูนั้นเดือนเมษาเราไม่อยากให้มาปะทะกันเดี๋ยวมันจะยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ อ๋อได้พี่โทรอีกเบอร์นะพี่นะ081 914 914 4032คุณจองได้เลยนะผมบอกคุณเลยว่าถูกมากแล้วก็ดีมากอ่ะนะโอเคนะครับ ผมตั้งใจสมนาคุณในลักษณะว่า เขาพลาดเงินใหญ่นะครับคือรายได้เนี่ยมันส่วนต่างไม่กี่ตังค์หรอกแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นยอดเงินที่เราจะไปบูรณะซ่อมแซมวิหารเสนาสนะได้ครบนะครับเราไม่อยากไปเบียดเขาด้วยปากเปล่าเราก็จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับส่วนที่งอกขึ้นมาครับ ทุกอย่างนะครับทุกบาททุกตังค์เป็นของวัดหมดนะครับผมไม่ได้มาเอากำไรเขาบอกเขาห่อไม่เอาหมอไม่ม้อยผมต้องล้วงเนื้ออีกนะครับ ก็กราบเรียนด้วยความเคารพรักกราบเรียนด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกันใครที่พลาดเราก็คิดว่าเราทำบุญเราอย่าไปคิดเยอะนะครับตัวใหญ่ไม่ได้ขอเป็นตัวล่างก็ได้นะขอเป็นชุดกรรมการก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมต้องกราบแทบเท้าเลยไม่เคยคิดจะมากลั่นแกล้งรังแกกันนะครับไอ้คันจะทำเยอะก็ดูก็จะเป็นค้ากำไรกันไปนะครับเราทำเพื่อทำบุญเราทำเพื่อยอดเงินที่เราคิดว่า สัก2 ล้านเนี่ยเราเคลียร์หน้าเสือวัดสะอาดก็โอเคแล้วคิดแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบแทบเท้านะครับกราบแทบเท้า เข้าใจถึงความรู้สึกกันนะครับว่าไม่ได้มันก็หงุดหงิดหัวใจ ยังไงก็เอาตัวล่างไปพิธีเดียวกันมวลสารเดียวกันนะครับต่างที่ไซส์แค่นั้นเองถ้าไม่คิดเยอะมันก็โอเค happy กันไปนะครับขนาดเมื่อคืนตามหลังมาสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยผมขอ50องค์ผมขอ30องค์บอกโอ้โหท่านครับองค์เดียวยังไม่มีเลยนะครับผมไม่รู้จะให้ยังไงนะครับ ก็ให้ไปนี่แม่งบรรลัยจักรเลยไม่รู้จะไปเสกตรงไหนมาให้ต้องกราบขอโทษนะอ้าวพี่ชานนท์สวัสดีครับเนี่ยพี่ชานนท์ก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลูกเคลียร์หน้าเสือให้อยู่พี่ชานนท์พี่ อะไรอะปฏิเมธาพี่ปิยพันธ์เนี่ยอย่างเงี้ย คือยอดจองมายอดเงินมาแต่ยอดของไม่มีนี่แหละนี่แหละก็ถ้า100องค์ก็จะพอสางทุกอย่างได้จบสิ้น โดยไม่มีการเปิดจองใหม่ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ผมไม่สร้างภาพครับไปยืนดูได้เวลาตอนหลอมนะครับเดี๋ยวเวลาพีมวลสารเนี่ยผมจะกราบเรียนเชิญนะครับสักขีพยานทั้งหมดใครก็ได้ที่จะไปร่วมคือเราทำพิธีหลอมกันหน้าพระอุโบสถเลยจะมีพิธีบวงสรวงขอขมาแล้วหลอมให้เห็นชัดๆจะแจ้งเลยนะครับไม่เอาเขาบริจาคมาเราใส่ลงไปเนี่ยโอ้จะไปรับไก่เขาไม่ได้เอาให้จะๆเห็นกันเลยครับนี่เหรียญหนึ่ง 2-3 แสนนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับน่าจะมีสัก3เหรียญด้วยนะครับเพราะมันมีอันเนี้ย หลังมันลงกระแทกโก่งงอนะครับเสียทรงไปหน่อยนะครับอันเนี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็รู้สึกว่าหลังเดือดไม่เดือดอันนี้ค่อนข้างดีส่วนมีอีกอันนึงเนี่ยของผมไฟไหม้หลังเดือดนะครับแต่หน้าดีมากเลยอันนั้นซื้อ160,000ไม่เป็นไรใส่ลงไปนะครับหลอมลงไปเอาก็ไปเป็นชนวนมวลสารแล้วกันนะครับ คุณชายตื่นสายสวัสดีครับหนูจองจากวันแรกแล้วค่ะอาจารย์คุณนินา <laughs> จองวันแรกก็ได้สิคะ คุณวิรัตจอมคำสิงห์สวัสดีครับ กินแก้เจ็บคอกินแก้เสียงแหบฟักทองก่อนกันนะวะ คุณอุดมชัยพัฒนกิจการุณสวัสดีครับ คุณอะตอมวังหินสวัสดีครับ คุณอรุณฟูเจริญไพบูลย์สวัสดีครับอาจารย์ FC อาจารย์ครับขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ โสธรหลวงปู่ทิมบล็อกนวะสภาพ กลางๆก็น่าจะอยู่ประมาณ10,000นะครับ เหรียญพ่อเอียออกนอกวัดมีค่านิยมไหมยังไม่แพงนะครับ1,000 2,000 3,000อะไรเงี้ยนะครับ คุณชนกชนสวัสดีครับ คุณลุงโลดสวัสดีนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ด้วยรักและห่วงใยเราใส่ใจทุกระยะนะครับ เราก็กลัวท่านเสียหายเราก็กลัวท่านสะเทือนใจ จัดตัวล่างมาให้นะครับถูกมากๆมีตั้ง5องค์999ค่าส่ง101มีทั้งเนื้อเงินมีทั้งนวะ มีทั้งเหล็กน้ำพีมีทั้งเนื้อบรอนซ์เนื้อชนวนนะครับ ครบสูตรนะครับ ต้องได้นะครับต้องได้นะครับรุ่น10 หมื่นกว่าบาทครับพี่แม่บุญเรือนพิมพ์ใหญ่ประมาณเท่าไหร่แสนกว่าบาทครับแต่ถ้าเป็น จัมโบ้ก็ 4-5 แสนเลยนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมรุ่นมงคลเกษม1น่าจะหลักหมื่นมั้งครับ 2-3 หมื่นต้องมีหรือจะเกินแล้วก็ไม่รู้นะเพราะตอนนี้พ่อเกษมก็ขยับตัวนะครับ คุณเปียกเปียกนะครับอาจารย์สวัสดีครับหลวงพ่อกวยอนุมานสละอรหังเต็ม 80% ซื้อได้ไหมครับ 180,000 มัน 80% ของพี่มันแค่ไหนส่งภาพมาดูครับผมบอกให้ พระประจำวันแม่ชีบุญเรือน99น่าจะหลักหมื่นเหมือนกันแหละครับ ตอนนี้ยังไม่รู้จำนวนนะครับขอดูเนื้อขอดู ราคาต้นทุนผลิตก่อนนะครับ แต่ตอนนี้จองได้นะครับยังไงก็จองได้นะครับ เพราะมันเพิ่งเปิดตัวจองได้ทันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมดูความเหมาะสมแล้วกันนะครับ จานสังฆจายหรือพิมพ์สมเด็จโตวัดปราสาทตอนนี้ผมไม่มีเลยนะครับเขาเล่นกันนะทั้งสังฆจายทั้งสมเด็จได้แหละ พี่อาคมสวัสดีครับพระปิตาหลวงพ่อดีเล่นกันยังไงครับก็ 2-3 หมื่นครับคุณเล่งกูเต้าสวัสดีครับ คุณใหญ่กิติพงศ์สวัสดีครับ เดี๋ยวไม่เกินอาทิตย์หน้าเนี่ยตัวอย่างมาราคามาเนี่ยเราก็จะจัดชุดได้แล้วก็ คือ จะรู้จำนวนได้นะครับดูกระแสจากวันนี้ถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยว่ามาไงถ้ามาพูดพลาดมาถล่มทลายก็จะสร้างพอสมควรไม่ตกหล่นแล้วทีนี้นะครับแต่ไม่เยอะบอกก่อนนะผมไม่ได้ทำบ้าบอเป็นหมื่นเป็นแสนไม่เอานะคือผมทำแค่มีเงิน ทนุบำรุงเสนาสนะซ่อมแซมอะไรต่างๆที่กำลังทำอยู่ขณะนี้นะครับแค่นั้นพอนะครับเกินไม่เอานะครับไม่เอาเข้าพกเข้าห่อนะครับ ทำให้เล่นกันได้นะครับ จำนวนไม่ได้โอ้ยแมง3 ปี๊บ 4 5 5 กระป๋องนมไม่เอานะครับ แต่ละเนื้อละ 2,000 3,000 องค์นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับไม่เอาแล้วครับเนื้อละหมื่นไม่เอานะครับบอกก่อนไม่เป็นยาขายนะครับเนื้อ1 2,000 3,000นี่ก็เต็มเกแล้วครับคิดไว้แค่นั้น ประเมินดูนะครับประเมินว่าจากวันนี้ถึงตัวอย่างมาเนี่ยยอดจะไปเท่าไหร่ถ้ามันไปได้ 300-400 ชุดอะไรเนี่ยเราก็จำกัดลงมาได้แล้ว สวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับเฮียเดิมนะครับพี่ชลัดสวัสดีครับ แต่บอกนะครับพอเริ่มซาวเสียงเนี่ยคุณต้องรีบจองเพราะเดี๋ยวพอตัวอย่างมาทั้งหมดผมลงศูนย์นะครับผมจะเปิดเบอร์ชัวร์ให้จองที่วัดด้วยนะครับขึ้นไวนิลหน้าวัดอันเนี้ยยอดมันจะถล่มทลายคุณต้องระวังนะครับถ้าผมสร้างไม่มากมันก็หมดก่อนแน่นะครับเพราะเวลามันไม่เยอะนะครับ 2-3 เดือนพระเนี่ยผมทำเสร็จก่อนพิธีอยู่แล้วประมาณมกราเนี่ยพระมันเสร็จหมดนะครับแต่ผมตั้งใจว่าขอเป็นมีนาปลุกเสกเพราะว่าหลีกเลี่ยงสภาวะของ โควิดไม่งั้นเราจะกราบอาราธนาพระคุณเจ้าและหลายรูปมารวมกันลำบากนะครับ มันไม่อยากต้องหอบหิ้ววัตถุมงคลไปให้ปลุกเสกตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะครับ มัน ดูแล้วมันไม่น่าประทับใจสิ่งที่น่าประทับใจคือทำพิธีในพระอุโบสถเนี่ยต้องกราบอาราธนาพระคุณเจ้ามารวมกันนะครับ9 รูปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องกระเตงกระเต้ไป จริงอยู่มันสะดวกผมแล้วก็สบายตังค์ด้วยเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงแต่มันทำให้รู้สึกแหม เนาะอย่างว่าแหละ ชุดละ999ครับค่าจะส่งอีก100จอเฉลยเพราะคนหนึ่งล่อมา10 ชุด20 ชุดกันทั้งนั้นเลยนะครับมันถูกอ่ะมีเนื้อเงินด้วยมีเงินมีนวะมีเหล็กน้ำพีซึ่งธรรมดาเนี่ยพวกเงินพวกนวะพวกเหล็กน้ำพีเนี่ยอย่างน้อยค่าบูชาก็ต้อง400-500อยู่แล้วไม่มีถูกกว่านี้ครับที่ไหนก็ได้นะครับแต่ผมเอาเบียดเลยเบียดเอาส่วนต่างเล็กน้อยนะครับ เอาว่า พอหาเงินซ่อมแซมวัดวารามให้ครบพอแล้วเอาแค่นั้นพอนะครับ เงินวัดเนี่ยยังขาดอยู่ประมาณสัก 3-4 ล้านตรงนั้นน่ะถ้าได้มาสัก2 ล้าน2 ล้านกว่าเดี๋ยวผมก็หาเติมไปนะครับ ผมทำผมไปเรื่อยนะครับต่อยอดไปเรื่อยมีกำไรพระมาผมก็จัดส่วนหนึ่งทำบุญวันก่อนก็ไปถวายมา300,000นะครับก็ไปเรื่อยทีละ200,000 300,000อะไรอย่างเงี้ยวัดก็งอกไปเรื่อยนะครับพอมีเงินวัดก็ทำไปเรื่อยทำตามที่เจตนาที่ตั้งใจไว้ตอนนี้ลานศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ย เทพลงหมดแล้วองค์หลวงพ่อนั่งเป็นประธานแล้วเราทำซุ้มกระจกแล้วก็มีซุ้มประตูเพื่อกันฝุ่นกันละอองอะไรเขอะขะเวลาคนไปไหว้ไปกราบเนาะฝุ่นละอองมันถามว่าบุคลากรมีช่วยเหลือวัดไหมก็มีแต่มันก็โหดไปถูเช้าถูเย็นถูกลางวันถูกกลางคืนมันก็รังแกกันเกินไปยังไงก็ save ได้ก็ save เอานะครับทำทีเดียวก็อยู่ได้เป็น50 ปี 70-80 ปีนะครับก็ตามนี้เลยเนาะทำบุญกับศาสนาทำทุกอย่างเพื่อวัดวารามเนี่ยสิ่งที่ได้รับกลับมามันจะกระทบแรงนะครับจำผมไว้มันกระทบแรงมันจะกลับมาในรูปแบบใดแบบหนึ่งซึ่งเราไม่รู้อาจจะลาภรอยอาจจะการงานเจริญรุ่งเรืองดีครอบครัวเป็นสุขลูกเมียไม่มีทุกข์นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเดินทางไปไหนปลอดภัยทุกนาทีคุณจะมีความสุขดีไหมล่ะนะครับ เนื้อทางล่างอาจารย์เปิดจองเมื่อไหร่เปิดแล้วครับผมเอาเป็นชุดนะครับผมไม่ขายเดี่ยวแล้วขายเดี่ยวมันก็รังแกคุณน่ะองค์หนึ่ง300 500มันก็จะแพงอีกเอาเป็นว่าเนื้อล่าง5องค์1,000ทอนบาทเนื้อกันอะเนื้อล่าง999นะมีเงินมีนวะมีบรอนซ์มี ทองชนวนมี เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับอ่ะแล้วพวกเนี้ยใส่ชนวนมวลสารทั้งหมดนะครับใส่ชนวนมวลสารทั้งหมดถ้าเป็นเงินเป็นทองเราจะเจาะใส่นะครับเพราะถ้าผสมลงไปเนี่ยเนื้อเงินก็เจือจางเนื้อทองก็เจือจางถ้าเป็นเนื้ออื่นไม่เป็นไรสีสันเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่ากันนะครับ ยังไงจองได้จองเลย999 บาทพร้อมค่าส่งอีก100ได้5องค์นะ happy ไปนะครับไม่เป็นไรตอนแรกจัดไว้จะฉายเดี่ยวทีละองค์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 มานั่งคิดก็ไม่เอาอะเพราะว่าตัวบนมันหมดไวเกินไปหน่อยเนื้อเงินมันหมดเร็วเกินไปทำให้เขา ตกหล่น มีอีกเป็นสิบสิบคนนะครับที่โทรมางอแงอยู่ขณะนี้ผมก็กราบด้วยความเคารพว่าผมสร้างเพิ่มไม่ได้แล้วจาก499เป็น599เนี่ยผมก็เขินตัวเองแย่แล้วเนี่ยแต่ว่าผมหาทางออกไม่ได้ว่าผมจะคืนเงินไม่มีใครรับเงินคืนไม่มีใครยอมรับผมอ่ะนะครับหรือใครจะขายคืนก็บอกผมนะผมยินดีซื้อคืนนะครับ จะได้เอามาให้คนที่เขาต้องการต่อไปนะครับ คำมีแน่นอุดรสวัสดีครับ คุณแมนนะครับสวัสดีครับ คุณจิรวัฒน์สวัสดีครับคุณภูมิพัฒน์สวัสดีครับ คุณภูหลวงสวัสดีนะครับ คุณภูหลวงก็โชคดีไปได้ทองคำไป2 องค์นะครับ ทองคำเนี่ยผมเชื่อว่าต่อไปจะแรงนะครับเพราะ29 องค์มันน้อยไม่เยอะเราทำเพื่อแบ่งปันใช้จ่ายกันนะครับไว้ต่อสู้กันภายภาคหน้าในราคาแพงขึ้นเพราะพระดีพิธีดีมวลสารดีนะครับคุณเชื่อผมเถอะอะไรก็ดี นะครับเจตนาของหลวงพ่อเอียด้วยหลวงพ่อท่านทำท้าวเวสไว้4 ตนหน้าวัดหลังวัด แล้วเรามาจำลองนี่เป็นท้าวเวสรุ่นแรกของหลวงพ่อนะถึงแม้หลวงพ่อจะไม่อยู่แต่เราโยงสายสิญจน์จากหลวงพ่อลงมาจากรูปหล่อบนมณฑปลงมานะครับอัฐิอะไรของท่านอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นกราบรัตนานะครับแล้วก็มีพระอาจารย์สมนั่งอีกหนึ่งรูปนะครับนี่ก็มือเอกเลยนะครับรับวิชาถ่ายทอดมาแล้วครบกระบวนท่านะครับ ตอนนี้อาการอาพาธของท่านก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนั่งได้รับรู้รับฟังยกมือยกไม้อะไรได้เพียงแต่ยังพูดไม่ได้เมื่อวานนี้ไปผ่าตัดนะครับก็รอดูสถานการณ์ว่าผ่าตัดกล่องเสียงอะไรจะกลับมาเหมือนเดิมไหมถ้ากลับมาเหมือนเดิมแจ๋วนะครับทีนี้ละ งานงอก คุณนาตยาบุญรับสวัสดีครับ คุณสุภรัตน์สวัสดีครับคุณจตุพลสวัสดีนะครับ เราก็ชี้แจงกันให้ทราบนี่คือจำนวนมวลสารทั้งหมดนะครับตะกรุดเนี่ยเขาบอกว่าของหลวงพ่อนะครับซึ่งทำให้ส่วนตัวเขาถอดจากเอวมอบให้เลยบอกพี่รักผมให้นะเอาไปรอหลอมเนี่ยพี่รักผมให้เขาใช้ติดตัวมาตั้งแต่หลวงพ่อยังอยู่นะครับเป็นตะกรุดส่วนตัวนะครับ ครับขอบคุณมากพี่ตู่นะครับ ยังไม่ได้จัดอะไรให้พี่ตู่เลยเดี๋ยววันนี้จะจัดให้เนาะ ดุษฎีปานกล่อมสวัสดีครับ โอเคนะครับ ชี้แจงกันให้ชัดเจนอ่ะเดี๋ยวผมต้องเพ่นแล้วจะ10 โมงแล้วเดี๋ยวต้องเข้าร้านนะครับ ยังไงก็จองเข้ามา999 บาทค่าส่ง100 บาทนะครับส่วนเนื้อบนเหลือทองคำอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเงินหมดแล้วหมดจริงๆนะครับ โทรมาใหม่จองไม่ได้นะครับอย่าโกรธผมนะครับจองตัวล่างไปตัวล่างเหมือนกันเดี๋ยวออกมารูปแบบสวยกว่าตัวบนอีกจะบอกให้ฟังผมยังชอบตัวล่างมากแล้วไซส์กำลังดีผมใส่ตลับเพชรไว้องค์เท่ระเบิดเลยนะครับ โอเคนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันนะด้วยรักและผูกพันความหวังดียังมีให้ท่านเสมอนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ